ปุ้นซาว นี่พี่น้อง จะเป็นเส้น อันนี้เส้นแครอท
ปลา
น้ำยาเงี้ยว
น้ำยาไก่
อันนี้น้ำยาป่า
ไก่
อันนี้น้ำยากะทิเนาะ กะทิไก่ อันนี้เป็นผัก เติมได้เรื่อยๆ แซ่บพี่น้องเอ้ย ขนมจีนบีบใหม่ๆ เด้อนี่พี่น้อง มากินข้าวปุ้นซะ แม่นได้อยู่ จ้ะ หาหม่องจอดรถ นี่ ได้คันหนึ่ง อันนั้นมันจอดแดงนั่นเนาะ
ได้อยู่ มันกว้างอยู่
จ้ะ กว้างอยู่ อ่ะ นั่นก่อนเขาเจ้ารถเฮา สิมากินข้าวปุ้นซาวพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวนี่อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลจุรีเวช โรงพยาบาลจุรีเวชเด้อพี่น้อง ใต้ถุนข้าวปุ้นซาว ใต้ถุนข้าวปุ้นซาว เนี่ยพี่น้อง มา มา มาไปกินนำกันพี่น้อง มากับทีมงานคือเก่าละ กำลังจอดรถอยู่ ทีมงานสายลุยเฮาคือเก่าละพี่น้อง กำลังจอดรถ หม่องนี้ก็กว้างอยู่ ปิดทุกวันอาทิตย์เด้อพี่น้อง เปิด 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ถนนนี่เป็นถนนในจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง ตรงไปนี่ก็สิเป็นทางยโส ไป ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ได้เสื้อใหม่ก็ใส่เลยพี่น้อง
จ้ะ ใส่เลย ผู้นี้มักของใหม่
มากินข้าวปุ้นมื้อนี้ เอาเส้นมาเบิ่งกันนะ ใต้ถุนข้าวปุ้นซาว นี่พี่น้อง จะเป็นเส้น อันนี้เส้นแครอทเนาะ
จ้ะ
สีส้มแครอทพี่น้อง
เอาลงหั่น
ข้าวปุ้นซาว อันนี้ก็แครอท แครอทเบิดพี่น้อง อันนี้เฮาก็สั่งน้ำยา น้ำยาแบบทุกอย่างเลย กำลังเที่ยงพอดี คนก็สิหลายจักหน่อย เอาข้าวปุ้นอีกนี่ได้จ้ะ
เพิ่มอีกอัน สองอัน สามอัน
สามอันพุ่นเลยจ้ะ
น้ำมันหลายกว่าเส้น
แต่ว่าเพิ่นว่าเส้นมันบ่มีว่างั้น เพิ่นว่าเดี๋ยวสิเอามาให้อีกเด้อว่าซั่น อันนี้น้ำยาหยังเนี่ย ลุยยวนบ่สู่ฟังกัน
ปลา
น้ำยาเงี้ยว อันนี้น้ำยาป่า
ไก่
อันนี้น้ำยากะทิเนาะ กะทิไก่ อันนี้เป็นผัก
เงี้ยว ผักเพิ่นก็จะลวกก่อนเนาะ
จ้ะ เอาถ้วยเจ้า เอาลองมันกันนะ เฮ็ดจังไดวิธีกิน
ลองกิน
เอาแม่น้อย อ่ะ เอายกไปเลยดาว
เส้นเพิ่นมา
เส้นเพิ่นบ่ทัน เพิ่นว่าเดี๋ยวสิเอามาให้เด้อ
เอา
เอาเลยจ้ะ
เดียวก่อน
เอาเลย เอาเลย เอาคนละครึ่งกันซะก่อนก็ได้ตัว บ่ได้เอาเบิดตัว เออ เดี๋ยวจัง
วิธีกินเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดไว้ให้เฮา
จ้ะ เฮ็ดเป็นคำเป็นคำไว้
เป็นคำ สิมีหกคำพอดีอยู่ในเข่งเพิ่นนี่ หกคำ
อิ่มพอดีเนาะ
ขึ้นหน่อยคำเด้อ
จ้ะ เอาไว้หั่นล่ะจ้ะ เดี๋ยวมีอีกอยู่ มีอีกอยู่ เอาไว้หั่นล่ะจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นสิเอามาให้อีก บาดนี้ก็
อีหยังก็ได้เงี้ยวติ
อันนี้น้ำเงี้ยว
คือข้น
ข้นดีเนาะ
สุดฤทธิ์สุดเดช
ผสมเลยก็ได้เด้ เอาผสมน้ำยาแบบหลายๆ อันใส่กันเลย
หลายๆ อย่างก็ได้เบิด
แม่น อันนี้ผักเพิ่นก็เฮ็ดเป็นระเบียบเรียบร้อยดีเนาะ
ผักเพิ่นก็ลวกเด้
เออ ผักลวก ผักหยังแหน่ลุยดาว
กะหล่ำ อันนี้หัวปลี อันนี้ถั่ว
แล้วก็ถั่วงอกเนาะ
จ้ะ ถั่วฝักยาว หัวปลี
อันนี้ลองน้ำยาป่าก่อนเลยบ่
ไข่บ่ แม่จอมไปหยัง
เดี๋ยวลองมันก่อนพี่น้อง นี่ถ้าจางถ้ายังมีเพิ่มเด้อดาว มีเครื่องปรุงเอียงแน่นอยู่
เขาจะบีบบ่ทันเขา
แม่นคนหลายหลายเพิ่นเฮ็ดบ่ทัน ผักเพิ่นพี่น้อง ใต้ถุนข้าวปุ้นซาวอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้อง ใครอยากซิมก็มาซิม แซ่บ คอนเฟิร์มว่าแซ่บ
ใต้ถุน
ใส่ผักหลายๆมันจังแซ่บพี่น้อง
ใส่น้ำหลายๆมันแซ่บ
อันดับแรกก็คือน้ำยา น้ำยาป่า
บ่ทันได้ทำ บ่ทันได้ทำเด้บ่ทันได้เรียบร้อย
ปลาแล้วก็น้ำยากะทิ แบบผสม แบบผสมพี่น้อง สุดท้ายก็สิเป็นน้ำเงี้ยว โอ้ข้นนะน้ำเงี้ยวเนาะ
ข้นค่ะ
แบบข้นครับพี่น้อง
จ้าก็บ่ว่า
เอามาซีเลยไปยังละหน่อย ทานบ่อิ่ม เป็นตาไหวบ่ เฮาเอามาเผื่อไว้โลดเพราะว่าเพิ่น
เพิ่นอืด
อันนี้เป็นใบเตย ใบเตยเด้พี่น้อง
เจ้าเกาปากไปนำกันสิ
เป็นจั่งใด แซ่บบ่น้อย
เมื่อเขาจะถามจองจ้า จ้า
แซ่บ
กินข้าว
รสชาติแบบใด รสชาติ รสชาติจัง
บอกบ่ถูก มันแซ่บ
น้ำเงี้ยวนี่ออกจากหวานๆ เนาะ
แม่น ออกหวาน
ออกหวาน
แซ่บพร้อม เพราะว่า
หวาน อันนี้ก็นัวบัดนี้
มักรสนี่
น้ำยาป่านี่ก็นัวพี่น้อง อันนี้ก็มัน น้ำยากะทิออกมันๆ ให้เป็นหวานนัวแล้วก็มัน
สามรสบ่
เพื่อนมีพริกป่นบ่อย่างเดียว
มีจ้า
เอามาใส่กันเถอะ ไม่ พริกป่นมันเดียว มีอิหยังปรุงเนี่ยอยู่หั่น บ่มีเนาะ
มีน้ำตาล
พอแล้ว
มีน้ำตาล มีน้ำปลา
เอาพริกนี่ไง พริกป่น
แล้วก็พริกทอด
โอ้ เพิ่มพริกป่นพี่น้อง
พอแล้ว
เอาให้เข้มข้นไปเลย นี่ เอาหย่อนเอาคืน เพราะน้ำปลาในบัดจ้ะ
ตาลก็มีเลยค่ะ
บ่ น้ำตาลบ่เอา น้ำตาลไม่
งานมืด น้ำตาลเป็นเจ้าดอกเนาะ เจ้าของ
เพราะว่ากินเค็มพี่น้อง อ่ะ หย่อนเอาคืน มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อ แซ่บอีหลี
แซ่บตัวเขาเจ้าเฮ็ดอยู่นี่จะมาจักปี เขาก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ บ่เลิก
ใส่พริกเข้าไปนี่สุดเลยพี่น้อง
บ่สู้ดอกพริกเผ็ด
แซ่บอีหลีพี่น้อง มา มากินกันเด้อ
เมี่ยว เมี่ยว เมี่ยว
เติมได้เรื่อยๆ แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่เด้อ ดาว
มีอยู่
คือบ่ใส่เส้น คือซดแต่น้ำ ย่านอืดติ
อันนี้บ่อืดดอก เพิ่นอิ่มน้ำแล้ว ขนมจีน
ขนมจีนบีบใหม่ๆ เด้อนี่พี่น้อง นะ เพิ่นเขาเจ้าบีบอยู่หั่นเลย
ข้นขึ้นมาเนาะ มันเฮ็ดข้นค่ะ
โอ้ อันนี้เพิ่นเอิ้นน้ำยาลาวตัวนี้ เฮาเอิ้นน้ำยาป่า ลาวกับไก่
ไก่ลาว
ไก่ลาว
ไก่นั่นคือน้ำยากะทิ โอ้ อันนี้เขาเรียกว่าน้ำยาลาว ก็น้ำยาป่านั่นแหละวะเนาะ
บ้านเฮาเอิ้นป่า